Thai Hook Strong and Suspenseful ในค่ำคืนที่ผีเสื้อหยุดพัก มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในป่า คุณกล้าพอที่จะตามมาหาความจริงไหม แสงแดดยามเย็นสาดผ่านทุ่งหญ้า ลมอ่อนพัดกลิ่นดินและดอกไม้ป่าเข้ามาในจมูก ผีเสื้อหลากสีบินวลรอบตัวฉัน พวกมันหยุดพักบนใบไม้และกิ่งไม้ เสียงปีกผีเสื้อเบาเหมือนกระซิบ ฉันก้าวช้าช้าผ่านป่า ทุกก้าวทำให้ใบไม้แห้งกรอบใต้เท้า เงามืดเริ่มยาวขึ้น แสงทองค่อยๆจางหายไป ฉันได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบา เหมือนเสียงลมหายใจของใครบางคนใกล้ๆ หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น ความเงียบรอบตัวเริ่มหนาแน่น ทุกเสียงเล็กๆทำให้ฉันตื่นตัว แสงสุดท้ายจากฟ้าค่อยๆหายไป เงาของต้นไม้สูงเหมือนมือยื่นเข้ามา ผีเสื้อหยุดบิน ทุกสิ่งรอบตัวกลับเงียบสนิท ความเย็นซึมเข้าไปในกระดูก ฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องจากที่ไหนสักแห่ง ขนลุกขึ้นตามแขนและลำคอ เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นจากด้านหลัง ฉันหันไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ฉันก้าวต่อไปแต่ความรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนอากาศรอบตัวกลายเป็นของแข็ง และผีเสื้อที่เคยมีชีวิตชีวา ตอนนี้พวกมันนิ่งสงบเกินไป เหมือนรอคอยบางสิ่ง ฉันหยุดยืน ลอมาหายใจของตัวเองดังชัด ความมืดปกคลุมรอบตัว แล้วฉันเห็นเงาเคลื่อนไหวเล็กๆ ไม่ใช่ผีเสื้อ บางสิ่งอยู่ในเงามืด มันค่อยๆขยับใกล้ฉัน และฉันรับรู้ถึงสายตาที่เย็นชา สายตาที่ไม่ใช่มนุษย์ ขีดขีดขีด เงาที่อยู่ในความมืดค่อยๆขยับใกล้ ฉันรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบผ่านด้านหลัง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากกอก ใบไม้แห้งกรอบใต้เท้าส่งเสียงประสานกับความเงียบ เหมือนป่าเองกำลังจับตาดูฉัน ฉันก้าวถอยหลัง แต่บางสิ่งติดตามทุกก้าว ลมพัดแรงขึ้นใบไม้กระพือราวกับกระซิบเตือน ผีเสื้อที่เคยบินรอบตัว ตอนนี้นั่งนิ่งเหมือนหายใจร่วมกับความมืด ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆซ้ำๆ แต่เมื่อหันไปมองไม่มีใครอยู่ที่นั่น หัวใจฉันเริ่มปวดหน่วง ความสงบของป่าเปลี่ยนเป็นความตึงเครียด เหมือนทุกสิ่งกำลังรอคอยเหตุการณ์บางอย่าง ฉันพยายามเรียกเสียงตัวเอง แต่เสียงที่ออกมาเบาและสั่นเครือ และฉันเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ใต้เงา เงาที่ไม่ใช่เงาของต้นไม้ เงาที่มีรูปร่างไม่ชัดเจน แต่มันกำลังมองฉัน ผีเสื้อหลายตัวลอยขึ้นอีกครั้ง พวกมันบินวลสูงเหนือศีรษะ แต่พวกมันไม่ได้หนี เหมือนพวกมันบอกให้ฉันสังเกตบางสิ่ง ฉันกลืนน้ำลาย และก้าวเข้าไปใกล้แหล่งแสงสุดท้ายที่เหลืออยู่ แสงไฟจางจากดวงอาทิตย์กระทบกับลำต้น ทำให้เห็นร่างบางๆเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างกิ่งไม้ มันสูงกว่าฉันเล็กน้อย และขยับเหมือนมีจิตใจ ฉันอยากจะวิ่ง แต่เท้ากลับเหมือนถูกตรึงไว้ ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้น เป็นเสียงคล้ายกระซิบเรียกชื่อฉัน ฉันสะดุ้ง และหมุนตัวไปด้านหลัง แต่ไม่มีใครอยู่ แค่ความมืดและผีเสื้อที่เงียบสงบ ฉันก้าวช้าช้ากลับไปที่ทางออก แต่ทางเดินเหมือนถูกยืดออก ป่ากลายเป็นเขาวงกตทุกต้นไม้และเงามืดเหมือนเปลี่ยนตำแหน่ง ลมเย็นพัดมาพร้อมเสียงกระซิบ ฉันได้ยินคำพูดไม่ชัดเจน เหมือนภาษาที่ไม่รู้จัก แต่ฉันรับรู้ได้ถึงความหมาย ฉันไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงฝีเท้าหนักขึ้นด้านหลัง และฉันรู้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียว เงาที่เคยไกลอยู่ข้างหลัง ตอนนี้อยู่ใกล้จนเกือบสัมผัสได้ ฉันรู้สึกถึงความเย็นแทรกเข้าไปในกระดูก เหมือนลมหายใจของใครบางคนสัมผัสไหล่ฉัน ฉันสะดุ้งและหันไป แต่ร่างนั้นยังไม่ปรากฏชัด เพียงเงามืดที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ผีเสื้อหลายตัวบินรอบตัวฉัน พวกมันไม่ได้บินหนี พวกมันล้อมฉันเหมือนรอคอยสัญญาณ ฉันพยายามหายใจให้สงบ แต่เสียงหัวใจดังสนั่นในหู และฉันเห็นแสงเล็กๆส่องประกายจากทางด้านหน้า เหมือนประตูสู่ที่ปลอดภัย ฉันวิ่งไปอย่างแรง แต่เท้าเหมือนจมอยู่ในดิน ทุกก้าวเหน็ดเหนื่อย และเงามืดยังคงตาม ทันใดนั้นความเงียบปกคลุมอีกครั้ง ผีเสื้อหยุดบิน ลมสงบลงจนเหมือนโลกหยุดหมุน ฉันล้มลงกับพื้น และมองไปรอบตัว สิ่งที่อยู่ในเงามืดปรากฏชัด มันไม่ใช่มนุษย์ ใบหน้าของมันเหมือนกระจกสะท้อน แต่ไม่มีดวงตา เพียงช่องว่างมืดลึก ฉันกลืนน้ำลาย และรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่สุดในชีวิต แต่ร่างนั้นไม่ทำร้ายฉัน เพียงยืนเงียบ ผีเสื้อหลายตัวโบยบินรอบตัวมัน และฉันสังเกตเห็น ทุกตัวเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เหมือนรอคอยสัญญาณบางอย่าง ฉันพยายามขยับตัว แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึง และเมื่อเงานั้นค่อยๆ ขยับ มันเริ่มเลียนแบบท่าทางฉัน แต่ด้วยความแม่นยำที่น่ากลัว เหมือนมันสามารถอ่านทุกความคิดของฉัน ฉันพยายามตะโกน แต่เสียงออกมาเป็นเพียงลมหายใจร้อน และฉันเห็นมันยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่น เหมือนความมืดสะท้อนกลับมาในรูปแบบมนุษย์ ฉันหมุนตัวอีกครั้ง และเห็นทางออกเล็กๆ แสงจากฟ้าเริ่มสลัวลง แต่ทุกครั้งที่ฉันก้าวไปข้างหน้า เงามืดจะตามทุกก้าว และผีเสื้อทั้งหมดหมุนรอบตัวฉัน เหมือนวงเวทที่ไม่สามารถหลบหนีได้ ฉันหยุดยืน สายตาพยายามจับทุกการเคลื่อนไหว และเงามืดก็หยุดตามฉัน มันเหมือนรอคอยการตัดสินใจ ฉันสามารถหนีไปได้ไหม หรือฉันต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นี้ ทุกอย่างเงียบสงัด ยกเว้นเสียงหัวใจของฉัน ผีเสื้อหลายตัวบินวลเหนือศีรษะ แสงทองสุดท้ายจากดวงอาทิตย์จางลง ฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุด และทุกสิ่งรอบตัวฉันอยู่ในความตึงเครียดที่สุด ฉันก้าวช้าๆ สายตาไม่กล้าหันหลัง แต่เงามืดค่อยๆลดระยะห่าง และฉันรับรู้ได้ว่าฉันกำลังเดินเข้าไปสู่จุดสิ้นสุดของความจริง ขีดขีดขีด ฉันยืนอยู่ตรงนั้น หายใจหนักและใจเต้นแรง เงามืดที่เคยตามฉันค่อยๆยืดห่าง ผีเสื้อหลายตัวบินวลขึ้นสูง เหมือนพาแสงสุดท้ายกลับคืนสู่ป่า แสงเย็นของพระจันทร์เริ่มสาดลงมา และฉันสังเกตเห็นทางเดินเล็กๆ ที่ไม่เคยเห็นตอนแรก มันสว่างนุ่มเหมือนเรียกฉันเข้าไป ฉันก้าวช้าๆ ทุกย่างก้าวทำให้ใจสงบลง เงามืดหายไปจากสายตา ผีเสื้อบางตัวบินเข้ามาใกล้ฉัน และหยุดอยู่บนมือฉัน พวกมันเย็นสบายและนุ่มเหมือนกำลังให้กำลังใจ ฉันยิ้มออกมา แม้ร่างกายยังสั่นจากความหวาดกลัว แต่ความมืดและเงาที่เคยคุกคาม ตอนนี้หายไปแล้ว ป่ากลับคืนสู่ความสงบ เสียงใบไม้แอละลมอ่อนพัดมาพร้อมกับความเงียบงดงาม ฉันหันมองไปรอบตัว เห็นผีเสื้อบินกลับไปยังรังของมัน ดวงตะวันลับฟ้าไปแล้ว แต่ฉันรู้สึกอบอุ่น ราวกับป่าและทุกสิ่งรอบตัวยอมรับฉัน ฉันเดินออกจากป่า หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่หวาดกลัว ผีเสื้อที่เคยสร้างความลึกลับ ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนร่วมทาง ฉันหันกลับไปมองอีกครั้ง และเห็นความมืดที่เคยคุกคาม ตอนนี้เป็นเพียงเงาที่สวยงามและสงบ ฉันรู้ว่าทุกความกลัวและความลึกลับในค่ำคืนนี้ คือบทเรียน สอนให้ฉันเคารพธรรมชาติ และรู้จักฟังเสียงเงียบ แม้ในที่ที่ไม่มีใครอยู่ เมื่อฉันออกมาถึงทุ่งโล่ง ลมเย็นพัดผ่านร่างกาย ผีเสื้อหยุดพักบนดอกไม้ และฉันก็ยืนมอง ยิ้มกับความสงบที่แท้จริง พร้อมกับรู้สึกขอบคุณที่ได้ผ่านคืนที่ผีเสื้อหยุดพักยามสนธยา ฉันเดินต่อไป ท่ามกลางแสงจันทร์อ่อน และทุกครั้งที่ลมพัด ฉันยังได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนผีเสื้อกระซิบว่า ความลึกลับไม่ได้น่ากลัวเสมอไป ขีดขีดขีด ขีดขีดขีด